ข้าวมาเต็มถาด
กับข้าวมาเต็มค่ะ
โอ้มาเป็นหม้อเลย What this? โอ้ข้าวมาเป็นหม้อดูจากเขาว่าเอาข้าว
เออว่ะ Thank you.
Thank you.
หืมคลิปนี้เสียงหาย ขออภัยด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้มาแวะซื้อน้ำมะพร้าวกิน โดนลูกเล่นไปซะว่าเพิ่มอีกพันหนึ่งจะได้มะพร้าวแช่เย็น แต่มะพร้าวไม่เย็นเลย แค่เอามาจากถังแช่เย็นแค่นั้นเอง โดนหลอกกันไปซะ แต่ก็โอเค พอได้มะพร้าวสดแก้ชื่นใจได้หน่อย แต่พื้นฐานคนพม่าที่ไปเจอน่ารักมาก แล้วก็ใจดีด้วย ก็ไม่รู้ว่าเป็นเฉพาะกับแค่นักท่องเที่ยวหรือเปล่า แต่ว่าโดยรวมที่เจอแล้วคือนิสัยดีมาก ถ้าชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ Please subscribe, like, share and thanks for all watching and subscriber. Thank you so much. ก็เป็นแค่คลิปสั้นๆที่ Mandalay แล้วก็ Bagan นะจ๊ะ
คนนี้น่ารักดีว่ะยืนพิงต้นไม้เครียดอยู่คนเดียว
เครียด
ဒါလေးဟိုဘက်ကလည်းအဲအဲအဲရှိရမယ်။